แต่เกณฑ์เนี่ยเกณฑ์เนี่ยมันมีขึงไว้เนี่ยเพื่อให้เห็นว่าให้มันเหลือรายได้พอที่จะหล่อเลี้ยงตัวเอง
อ่าฮะ อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดไปยกเพดานเกณฑ์มันจะกลายเป็นว่าหนี้มันเยอะเกินตัว
อ่า
แต่การที่ไปแก้โดยการเอารายได้คนอื่นมาแปะเนี่ย
ครับ
ถึงเวลารายได้คนอื่นเขาก็ไม่เอามาผ่อนก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี
เออ ครับ
มันก็เป็นการแค่หลอกตัวเลขในคำขอ
เออ ครับ อืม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 
เพื่อให้ ไอ้ ดี เอส ดี เอส อาร์ มันผ่านสูตรไอ้
ครับ
Debt Service Ratio มันผ่าน
อืม Debt Service Ratio อ่าฮะ
นั่นเอง
ครับอืมฮึ
เพราะฉะนั้นผมว่าอย่าไปหลงกับเรื่องตัวเลขพวกนี้เลย
เออฮะ
เออถ้าเกิดมองว่าลูกค้าเขามีความจำเป็นแล้วเขาผ่อนไหวก็
อืม
ก็
อืม
ไม่ต้องไปถึงขนาดต้องไปบีบให้เขาไปเอาลูกเอาหลานเอาน้องเอาพี่เขยมากู้ร่วมหรอก
อืม ครับ
มันกลายเป็นอะไรมันกลายเป็นไปสร้างคนให้คนเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอีก
อืม
จากเคสหนึ่งจะกู้คนเดียวกลายเป็นกู้สองคนสามคน
คือ ใช่ใช่ใช่
ได้ทุกคนก็มีประวัติการเงินติดหลังไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วย
ใช่ เออฮะ อาจารย์รักษณ์ครับกรณีกรกรณีที่ที่คุยกับอาจารย์สุรชัยเนี่ยยอดแบงก์ชาติกำลังมีท่าทีที่จะผ่อนปรนมาตรการให้คนเนี่ยสามารถเอ่อซื้อรถได้โดยการที่ยอมให้กู้ร่วมเนี่ย มันเหมือนกับตอนเนี้ยแบงก์ชาติเองเนี่ยยอมรับสภาพถูกกดดันกับ จากกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์หรือเปล่าผมมีข้อสังเกตว่ากำลังโดนกดดันแล้วก็เอ่อไม่สามารถที่จะต้านแรงกดดันได้มันถึงออกมาแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย อีกหน่อยก็จะมีอย่างกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยซึ่งก็มีพลังมหาศาลเหมือนกันก็จะบีบไปที่แบงก์ชาติเหมือนกันแบบนี้เนี่ยตรงเนี้ยอาจารย์มองยังไงครับว่าเฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย อิสรภาพในการบริหารนโยบายการเงินของรัฐของของแบงก์ชาติเนี่ย
ครับ
จะอธิบายยังไงถ้าเป็นแบบนี้
อย่างที่เราเคยบอกครับว่าปัญหาเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินในปัจจุบันเนี่ยมันมันมันสร้างปัญหามาจากแบงก์ชาตินะฮะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็คือก็คือแบงก์ชาติเนี่ยวันดีคืนดีก็เอาหนี้ที่ไม่เคยอยู่ในหนี้ครัวเรือนเนี่ยนะครับเอาไปรวมนะครับก็คือหนี้ของสหกรณ์แล้วก็หนี้กองทุนกู้ยืมการศึกษา
ครับ อืม ครับ เออครับ
ซึ่งสองตัวนี้มันเพิ่มไปอีกหลายแสนล้านเลยผลก็คือก็ทำให้
อืม
ตัวหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันทะลุ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แบงก์ชาติก็มาบอกโอ้มันทะลุแล้วเพราะนั้นมันต้องรีบลดลงมานะครับ
อืม ครับ
รีบลดลงมาอย่างอย่างอย่างยิ่งยวดเลยนะเพราะต้องก็ต้องมีอะไรนะการกู้อย่างเหมาะสมนะฮะเป็นธรรม
อืมอืม ครับ
reasonable lending อะไรของเขาเนี่ยนะครับ
เออ เออเออครับ
แล้วก็จะต้องจัดการหนี้ที่มัน ค้างคามานานอะไรเงี้ยที่เขาเรียกว่า
อ่านี่เรื้อรังอ่าฮะ
หนี้เรื้อรังอะไรทำนองเนี้ย
คือมีวัฒกรรมวาทกรรมสวยหรูออกมา
นะ ใช่ครับจะต้องจัดการซะนะอะไรเงี้ยและผลที่ตามมาก็คือการจำกัดสินเชื่อใหม่ครับ
ครับ อืม อืม ครับเออ
นะครับแจ้งไปที่แบงค์ทุกทุกแบงค์นะครับว่าต้อง
อืม
ระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อใหม่เพราะว่าณเวลานี้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นหนี้เสีย มากขึ้นอะไรเงี้ยก็คงเกรงทำนองนั้นนะครับนี่คือปัญหาที่แบงก์ชาติสร้าง
อืม อืม ครับ เออ
โดยที่ไม่ได้แยกภาพ